โรงงานน้ำตาลสำรองจ่ายล่วงหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก เงินอ้อยเบื้องสุดท้ายประกาศจ่ายเพิ่มเติมอีกสองโรงงานโรงงานไหนจ่ายบ้างฟังเลย เรามาติดตามกันต่อนะครับสำหรับเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับซึ่งในวันนี้นะครับมีประกาศจ่ายเพิ่มเติมอีกสองโรงงานและจะมีโรงงานไหนบ้างนะครับเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับโรงงานที่หนึ่งนะครับโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองนะครับซึ่งมีประกาศสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ประกาศจ่ายในอัตราตันละ ห้าสิบ บาทต่อตันนะครับและจะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับที่ส่งอ้อยให้กับทางโรงงานในวันที่ แปด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่สองนะครับโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดนะครับได้มีการประกาศสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ซึ่งมีประกาศสำรองจ่ายล่วงหน้านะครับในอัตราตันละ ห้าสิบ บาทต่อตันนะครับและกำหนดจ่ายในวันอังคารที่ สิบห้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ และจะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพนั่นเองครับ มีแถมให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่ส่งอ้อยให้กับโรงงานสามโรงงานนี้นะครับประกาศเพิ่มเติมอีกสามโรงงานนะครับที่สำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนี้เป็นของโรงงานน้ำตาลสระบุรีสาขาวังม่วงนะครับและน้ำตาลสระบุรีสองนะครับสาขาสระโบสถ์และน้ำตาลเพชรบูรณ์นะครับสาขาบึงสามพันนะครับประกาศจ่ายในอัตราตันละห้าสิบบาทต่อตันนะครับทั้งสามโรงงานซึ่งจะโอนจ่ายทั้งสามโรงงานนะครับในวันที่แปดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นั่นเองครับ หากพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับติดขัดในเรื่องของปัญหาการโอนเงินหรือปัญหาใดๆนะครับสามารถสอบถามได้ทางโรงงานโดยตรงได้เลยนะครับที่พี่น้องชาวไร่อ้อยส่งอ้อยให้กับทางโรงงานนั่นเองครับ ในส่วนของข้อมูลถัดไปนะครับหากมีประกาศแจ้งจากทางโรงงานออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางเราจะรีบเร่งสรุปข้อมูลนะครับและทำข้อมูลประกาศให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านรับทราบโดยเร็วนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ